ก็ลึงอยู่เต็มันก็มากินข้าวดูอยู่เด้
สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้มาบ้านที่สี่แล้วนี่
เอาที่
มื้อนี้วันเสาร์วันหยังก็มื้อนี้
เอาอันนี้ยัง วันเสาร์จ้ะ
เสาร์หรือศุกร์
เพราะอันนี้บ่แม่นอันที่เด้อเด้
ไหนวันศุกร์วันศุกร์
วันศุกร์
โอ้ยวันศุกร์เด้อมื้อนี้
เออบ่ฮู้จักศุกร์เสาร์เด้อ
เจ้าหันจ้ะ
เพราะว่าบ่ได้เฮ็ดงานพี่น้อง
พี่ลิ้นกินหยังพี่ลิ้นกินเบียร์หรือกินหยัง
มื้อนี้ไปมาสี่บ้านแล้วนี่บ้านที่สี่
โอ้ยน้องถูมืออื่นเหตุงานตาย
เบิ่งเขาเจ้า
เฮ็ดงานหยัง
เอา
เฮ็ดงานหยังถามกันเบิ่งเขาเจ้าเอิ้นมากินหมูกระทะนั้นเจ้าของบ้าน
เอาอันพี่ อันน้ำอันโซดาจังซี่
กินน้ำ โซดา
ย่าได้โอ้คุณมีแต่ผู้งามนั่นเจ้าของบ้าน
โซดาโซดา
น้ำ
มาแวะกินพี่น้องอันนี้โซดาเด้อนี่บ่แม่นนั่น
จ้ะ บ่แม่นวินเด้โอ้บ่แม่น
บ่แม่นแอลกอฮอล์
อันนี้เบียร์ฝรั่ง เบียร์ฝรั่งมืออื่นสิเฮ็ดงานได้บ่หมู่เจ้าเบิ่งเอา
เออ น้ำลำไย
เบียร์หยัง
ฮะ
น้ำลำไย
น้ำลำไย
เออน้ำลำไย
เอาสิซะน้ำอันอีหยังก็
ไปเป็นอันย่างค่ะพี่
น้ำลำไย
ลำไยบ่
อันถ้าผู้ชายมากินเอิ้นผู้ชายมากินเพราะว่าเขาถ่าตัว
คุณอีหอยมาท่าลอง มวนกรุบเลย
โอ้
ทารู้นะ
เออ
พูดนะพี่น้อง
ถ้าเด็กหน่อยบ่อยู่ถ้าเด็กหน่อยอยู่มันบ่ได้ถ่ากันแหละ
อันนี้นะคนไทยเขาเจ้าก็ใจดีมาหากัน
ตา
โดนๆอาทิตย์หนึ่งก็มาหากันเทียหนึ่ง
ยให้หนูเป็นคนย่าง
เอิ้นผู้ชายมา
นั่นล่ะคนนั่นล่ะที่มันสิแก้ผ้ามื้อนี้มันเมามันก็สิแก้อีกมื้อนี้
ว่าบาปลูกกันเนาะ
กันเลยน่าเธอจ้า
อีนั่นงามมึงกินหยังกูกินระเบียบ
นี่ล่ะค่ะบ้านที่สี่แล้วมื้อนี้ไปเขาป่าเห็ด ก็ไปบ้านพี่ลินมาบ้านยายลำไผ่นี่บ้านที่สามที่สี่
ต่อไปกูบ่นุ่งละส่งใน
แม่น
นุ่งส่งในกูบ่ได้เลาะมื้อนี้บ่ได้นุ่งส่งในได้เลาะ
อ่า ปลาลาก
มื้อนี้ได้ละ
อันนี้ปลาของแพงด้วยนี่
เอาย่างย่าง
เอาปลาลากละมาม่าสิกินดิบ
ย่างสิทายให้ เอาผู้สิกินดิบก็สิกิน
มันก็บ่ได้ให้กินหมดดอกดิบนานามันก็เหลือไว้ให้อยู่
เอาย่างย่าง
คนน่ะ คนละว่า
เอาสู้ๆออกแน่มันบ่เห็นตอน
ลูก เนี่ยโอ้กระ
โอ้
นี่ปลา
สูเอา
สู้ๆ
นี่
ให้ไปทัวร์นะ
มันใกล้ๆพี่น้อง
มื้ออื่นวันเสาร์จ้ากินงาน
มื้อวันเสาร์ก็เฮ็ดงานบ่พี่ลิน
ทำงานตัว
โอ้ยเนาะ
มาเด้อค่ะมาเด้อมาเด้อเอาคือบ่มีผัก
เขากินแต่เซมอนค่ะเขากินแต่ย่างเซมอนค่ะ
อุ้ยแซลมอนคืออะไรอ่ะ
เซมอนคือปลาสมองดีค่ะมาหมา
ไม่เข้าใจค่ะยังไงไม่กินแซลมอนก็สมอง
ต้องกินจะได้ฉลาด
ฉลาดค่ะ
เออต้องกินจะได้ฉลาด
แล้วจะกินแซลมอนจะฉลาดไหมคะ
ไม่ค่ะ คุณแม่ค่ะ จูบูจูบู ปลาเนี่ยเซมอนค่ะกินแล้วฉลาด
ส่วน
กูรู้อยู่มึงอย่ามาอ่านกูดูกูอยาก
เอาอย่างเร็วๆแล้วเสียน แล้วสิน้ำไหลไหล
มึงแม่มึงดูมันอย่างมึงดูมันอย่างมึงให้แต่งตัวเป็นผู้ดีก่อนสิคะ
เอาเป็นผู้ดีก่อน
บ่รู้ว่าให้ดอวิถือมานำ
เห็นว่าน่ะน้ำลำไยสวยจังเลย
เอาต้องเจอ ต้องเจอกับไผ่ละมัน
ฮะ
ต้องเจอกับไผ่
พี่ก็ว่ากินท่อนนี้ล่ะ
เออเดี๋ยวจังซ้นน้ำลำไยบ่ซ้นน่ะกินโลด
ผู้ดีจับอย่างนี้เหรอคะ
โอ้ตายผัวดื่มหรือยังพี่แป้งดอวิดดื่มนั่ง
ยัง
ฮะ
โอ๊ย
นี่เจ้าของบ้านสุดสวย
ไอ้ มาม่า
เต็มเลยของกินเฮียนน่ะ
ถ้าเจ้าบ่ได้เอิ้นเด้อตุข่อยมาเองถ้า
ของกิน
มามา
สิเอิ้น
เฮียเต็ม
มา
บ่เอิ้นตุข่อยก็มาคือ
เลยพี่แป้ง
มามาคือ
เก่า
เรามาถามแล้ว
เก่า
คันตุ
ว่าท่านเด็ก
พี่แป้งของกินเฮียเต็มเลย
ข่อยได้ออกจากบ้านตุข่อยบ่ได้
ของกินอีหยัง
เข้าบ้านง่ายเด้
ลูกศอกลูกเส้นไอ้แฮมไอ้
มันท่านเด็กกินหยังอยู่
พุ่นน่ะผู้ชายเพิ่นบ่ต้องเบิ่งดอกเบิ่งแต่ผู้หญิงนี่ล่ะ
เฮ็ดนี่
พี่แป้ง
ไอ้แป้งบ่
กะหนูนี่เดี๋ยวเฮ็ดไผสิ
โอ้ยอยู่เฮียนหนูมีอยู่เยอะแยะเลย
ป๊า ด
คือหันตอนใหญ่เดี๋ยวตีละว่า
ของเติม บอ
บ่
ว่า
หมาย
แม่น
แล้วสิฮ้องปาน
ถึงว่า
มันเฮ็ดแบบว่าสวยๆงามๆนะ
มีเห็ดเข็มทองมีเห็ดหยังอยู่เฮียนน่ะ
สาหยังกะยางบ่มาสู่มากิน
บ่ได้คิดว่าดอกวิทสิมาแล้วคิดว่าเฮาสิไปเฮียนหาดอกวิทก่อนหนูถึงสิเก็บของ
เฮากับไผกูบ่ไปนำเด้อ
เท่ากับโต
แน่ๆอย่าตีกันอย่าตีกัน
บ่ไปนำเด้อมึงสิมาว่าเฮากับไผ
แม่ แม่นี่มัน
เซียวเนาะเด็กเซียว
กูปอบใส่แล้ว
โอ้ยเละ
มาว่าเฮากับโตสิไปเฮียนหาดอกวิทย์ว่าซั่น
บัดดอกวิทว่ากูอยู่นี่แล้วว่าสั่นหาต่ำดากมึงเอ้ย
มันคือบ่บอก
เซียวเนาะ เนาะพี่ลิ้นเซียวบ่ใช่ไหม
ว่า
บ่บอกกันพร้อมเด้เดี๋ยวนี้ว่าสิมา
กูจะ ได้ฆ่าลูกนี่ละแจกเขา
ผัวดื่มไปอ่ะ พี่แป้งผัวดื่มไป
เป็นธุระอีหยังเขา
ดาวิดแม่ดื่มไป
บ่
บ่
เอากินซ้ำนั่นล่ะโซ่กินหยังก็กินซ้ำนั่นล่ะ
เอากินกินลูกพี่โซ่คำใหญ่ๆด้วยลูกพี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก็ท่านสุกปานใด
จุ่ม
เอา
จุ่มนั่น
เห็นว่ากำลังสิเป็นปอบ
แล้วสาหร่ายมาใส่เอาหยังมา
เอา
สุกบ่ได้ดอกสุกบ่ได้
ใส่โอ้ ยเงือดไหล
สาหร่ายจังไหนจัง
อ่ะกินกิน
เออพูดน่ะ แซ่บบ่ลูกพี่
กินผักเลย
สุดยอด
นี่ล่ะสาวไทยในต่างแดนพี่น้องเอ้ยหากินหมองหันหมองนี่จังซี่ล่ะ
ทุกเจ้าอย่าว่าข่อยเป็นบ้าเด้อ ข่อยก็เป็นบ้าหากินเพราะว่าข่อยนะ
เป็นบ้าจังได
นี่เดี๋ยวลูกชิ้นไก่กับนี่เดี๋ยวเอาบ่
ตุข่อยเพิ่นเอิ้นไปหมองไหนตุข่อยก็ไปอย่างเดียวไปหากินพี่น้อง
นี่เดี๋ยวลูกชิ้นหมูลูกชิ้นไก่ ที่ว่าย่างกินแต่จังสันนะบ่เน้นผักเลยนะเอามาม่าวะเอามาม่าใส่เอาไข่ใส่น่ะ
โอ้โห
แต่ซ้ำนี่ก็สวยแล้วล่ะยายแป้งมากิน
บอ เขาบ่กินผักสมัยนี้เขากินแต่เนื้อ
กันนั้นแล้วพี่ก็เลยเน้นพี่ก็เลยบ่เอาผักพี่ก็เลยบ่ได้ซื้อน้องฝนว่าผักบ่
ได
เออ
มีเด้
้
แต่ว่าแซ่บ
ปลา
แซ่บปะ
ปลาปลาปลากิน
เอากินกับใหญ่ๆ
โอ้ยลงแล้วเอาไข่ตอกใส่น้ำมันจังขุ่นโทษเด้อพี่ลิน
อืม ไข่แตกพะนะ
ไข่ฮะ
ไข่ยังแตก
ไข่แตกแค่นั้นมาสั่นไอ้แป้งมา
ไข่แตกไข่ตอกใส่น้ำ
เอา มึงรู้สอมไฟลมลุบ
เออก็ว่า เอาอีกแล้ว
ไข่ตอกใส่น้ำด้วยสิดอก
อีนางงามสอมให้แม่กินพ่อ
เออ
กูงึดว่ะ
เออนั่นละเอาไข่ใส่จริงๆมันตีใส่ถ้วย
เห็น เห็นว่าแม่ตาบ่ดี
เอาบ่มีอันนั่นบ่
ฮะ
บ่มีวุ้นเส้นบ่อ้าเหียหมดอีแป้ง
บ่มีจ้ะ วุ้นเส้นก็ใส่ได้ว่าเป็นหยัง
บอเขาบ่กินวุ้นเส้นเด้อเขากินมาม่า
บ่เอา
มาม่าก็ใส่ได้วุ้นเส้นก็ใส่ได้
แมน มาม่าอร่อยมาม่าอร่อยเด้
มาเด้อค่ะมากินน้ำกัน
ไอ้แป้งมันเฮ็ดเป็นตาคือเนาะ
เขาบ่กินมาม่าเด้อเขาบ่กินวุ้นเส้นเด้อค่ะเขากิน
มันเฮ็ด
บ่บอก
มาม่า
โอ้เนาะแม่ค่ะ
เห็ด บ่บอกสิได้เอาเห็ดอันเห็ดถาดคันตะ
แป้งเมา แป้งเมา
พี่ได้ปิ
แลงมา จุ่มใส่
นถามอันน้ำพริกอีก
อันอาทิตย์หน้าเฮ็ดอยู่จ้ะ
ก็ว่าอันบ่แม่นมันบ่ฮอด10ก็เลยบ่อยากสั่ง
เออแม่นเนอะแต่ว่าหนูสิอาทิตย์หน้า
ก็เลย
บ่รู้
สิ
ว่าอัน
ว่าพี่แป้ง
ถ้าสูสิสั่งกูต้องสั่งฮอด
บ่สั่นโอ้ยบ้านนูน
เออ
10ก็เลยว่าจั่งซี้
สั่งอันซื้อหนังหมูมาแล้ว
เอาใช่จังสิ
บ่แม่นถ้าสั่ง4สั่ง5 เอ้า
พี่ปุ๊กก็สั่ง มันพอกระเทิน
มันพอกระเทินเหมือนเว้ยบ่เฮ็ดนั่นนั่นดอก
เอาสาหร่ายมาใส่แหม
เขาถามว่าไผเฮ็ดก็เลยว่าน้องสาว
สาหร่ายอยู่ไส
เฮียหนู
เฮ็ดก็เลยว่าจั่งซี้บ่กัน
หลายคือหยังนี่หนูซื้อสาหร่ายมาไว้แล้วก็
เออถ้าสิสั่งน่ะต้องสั่งฮอด 10
ย่างไปเอาไป
เห็ดเข็มทอง
เห็ดมีอีกอยู่เห็ดนั่นนี่ค่ะนี่ก็มีอีกอยู่แป้ง
บ่ดอวิดแหมบ่รู้ว่ามันมาแล้วนึกว่าจะแวะเฮียนเดี๋ยวจะเอาเก็บเข็มทองเก็บของเก็บสาหร่ายมั่ม
มึงอย่าอยากเดี๋ยวจะไป
เออแม่
โอเคดอก
เอามากินที่หลัง
แมนแมนพี่
กินมื้อหน้า
แมนพี่
บ่แม่นมื้อหน้ามื้ออื่นเฮาไปลองคาราโอเกะมามา
มาเด้อค่ะกินน้ำกันเดี๋ยวพ้อกันค่ะ
บ่
มื้ออื่นไปลองคาราโอเกะนะคะเด้อ
หวัดดีค่ะ ไปลองคาราโอเกะใส่อีก
แอนช้อปปิ้ง
แป้ง
โอ้ยฝุ่นเขาส่วน
โอ้อัน แม่ม
ฮะ
มันบอกว่าอันคันอันลูกตุ้ยไปมันสิจ่ายมือละ800ร่วมกันมันอยากให้ไปหลาย
บ่ บ่จ่ายค่าน้ำมันน้ำติสิไปส่งซื่อๆดอกบ่ดื่ม
นะ อีกแล้ว
ไปบ่ได้แล้ว
ให้ดอวิทให้ดอวิทดื่มบ่
อีกแล้ว เขาจ้างแม่ไปกินเหล้าได้นี่เขาบ่จ้างผู้อื่น
เอาก็จ้างแท็กซี่ให้พร้อมเนาะเนาะแท็กซี่ก็สิ
จ้างแม่กับจงจ้างคนขับรถแม่นำจ้ะ
เออจ้างคนขับรถพร้อมตัวเห็นบ่
บ่ต้องเขาสั่นก็ไปลูกเคยเลย
แม่
ลูกเคยก็ไปขอร้อง
ให้ดอวิทดื่มมาติ
บอลูกเคยก็ไปถามเนี่ยเพื่อ
ถ้าจันตกลงพวกกูไม่ได้ไปหรอก
เออ
พี่แป้ง
ตูบ่ได้ไปดอกคันเขาบ่จ้างตู
เออว่ะเดี๋ยวพูดถึง
จ้างไม่ได้ไป
ฮะฮะ
พี่แป้ง เฮ้ยแล้วก็ดื่มจะเป็นผู้หมูได้มือ
คุณ
เออ
บอกไปที่เฮ็ดของขายมื้ออื่นเตรียมของอะไรเฮ็ด
โอ้ยตายเอาไปเอามาเดี๋ยว
ก๋วยจั๊บขาย
มาเด้อค่ะ
กัน
มาเด้
เฮ็ดก๋วยจั๊บขาย
อเดี๋ยวเจอกันใหม่นะคะสวัสดีค่ะ
ไปยังมันแรง